ฝนตกอย่างเดียวนะครับเนี่ย ลมแรงด้วยนะ กระโชกมาเป็นรอบเป็นรอบเลย โอ้ ที่วิ่งเข้าห้องเกือบไม่ทัน ฝนพายุหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เห็นมีแจ้งเตือนเนี่ย มาแล้วเสียงฟ้าร้อง เข้าบ้านแล้วล่ะ กราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเย็นๆ ครับ ตอนนี้ก็จะเริ่ม 5 โมงแล้ว 5 โมงเย็น เนี่ย ที่ไม่ได้ไปไหนตอนนี้คือสาเหตุนี่แหละ ฝนตกทุกวัน แล้วก็ตกแบบว่า 10-20 นาทีตก ตกแล้วก็หยุด ตกเอี้ยเอี้ยเอี้ยเลย ช่วงนี้ไม่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายเอ็นที่ไหนอะ นอนอยู่บ้าน ของปลูกก็เริ่มสวยแล้วนะครับทุกคน ที่เอาอะไรมาปลูกแถวบ้านนะ อุ้ย ยุงเยอะจริงๆ ยุงนี่ก็ตัวใหญ่นะ นี่ นี่ตัวเป้งๆ เลยนี่ นี่ยุงเนี่ยเยอะนะ ซัดเข้าให้เลย ฝนตก ไม่ค่อยเป็นใจ พายุก็หมดไปแล้วนะ พายุอะไรนะ ที่ว่าน้ำท่วมช่วง 2-3 วันก่อนนะ น้ำท่วมแพร่เนี่ย มันไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ แล้วข่าวกัมพูชากับไทยมันดังกว่า ไอ้พวกไอ้เขมรนั้นมันพูดไม่รู้เรื่องเนาะ ถ้าเป็นภาษาเหนือว่า มันอู้บ่ฮู้เรื่องนะ ภาษาเหนือว่านะ ไอ้ง่าวมันอู้บ่ฮู้เรื่อง วันนี้อู้อย่าง วันพูกอู้อย่าง สอนมาเจรจาอู้อย่าง กลับไปบ้านลืมไปละ อู้หำอย่างนึ่งนะ เขาว่าหัววอก คนเมืองเหนือว่านะ หัววอก บ่จัดง่าวนะ หัววอกง่าวละ บ่าฮุนมาเน็ต บ่าฮุนเซนนะ จะไปฮ้องมันกับสมเด็จนะ เสียจื้อเสียเสียงบ่ได้ กำว่าสมเด็จนี่เปิ้นมีจิตใจ๋ จิตใจ๋บริสุทธิ์ จิตใจ๋แบบมีเมตต๋า เหมือนพระสมเด็จของเฮาน่ะ สมเด็จพุฒาจารย์โต นั่นเปิ้นมีจิตใจ๋เมตต๋า เป๋นสมควรตี้เอาไปห้อยคอได้ แต่ไอ้ฮุนเซนจะไปฮ้องมันเลย สมเด็จฮุนเซน โอ้ย กระดากปาก เป๋นเสนียดจัญไรเนาะ บ่ดีฮ้องมัน บ่ห่าปักกั๋นนะ บ่ห่าปัก บ่ห่ายอก บ่ห่า บ่วอกนะ บ่น่าจื้อ บ่น่ากอคอต๋อ ฮ้อง หน้ากอคอต๋อ เสียตี้ได้ คนจะนั้นนะ จะไปคบค้าสมาคมมันสักเม็ด บ่าเฒ่านั่นน่ะ บ่เกยด่าใผสักเตื้อ มาด่าบ่าวอกฮุนเซนนี่นะ ถ้าด่าแล้วของขึ้นเนาะ มันจะด่าไปติ๊กอะ โอ้ ฝนเนี่ย ตกเอียะเอียะเอียะละ ตกบ่หยุดบ่ยั้ง เป๋นสมัยแต่ก่อนน่ะ คนเมืองเขาจิฮู้ เขาจิฮู้ว่าพายุ สมัยแต่ก่อนรุ่นป้อแม่สมัยก่อนนะ เปิ้นว่าฝนซึง ตี้ว่าฝนซึงนี่หมายถึงฝนจะตก ช่วงนี้มันจะตกหนัก ตกตลอดอี้เนี่ย เนาะ เขาฮ้องฝนซึง เขาบ่ฮู้ว่ามีพายุพาหยังอะ จิฮู้ สื่อสารหยังจิมี สมัยแต่ก่อนมีแต่วิทยุ แล้วคนแต่ก่อนฝนตกฟ้าฮ้องก็ปิดละ เขากั๋วฟ้าผ่า ไปฟังเพลง เนี่ย ไฮ่ข้าวอยู่ปุ้น สวนสู่ไฮ่ปุ้นนะ แกอู้ฟัง แต่ผมนี่บ่ตัน ไฮ่ข้าวไฮ่หยังบ่ตัน แต่แกอู้ฟังละ ห่ำมันปะโธ่ แต่เฒ่านะ โอ้ อึ่ง คางคก ฝนตกแล้วก็หล้านะ ไทยทีวี ไทยทีวี ไก่มันก็มาหลบฝนตวยดิเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไหนอะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่ในห้องนี่ ไฟดับนี่ ผมออกมา ถ้าไฟบ่ดับอยู่ในห้องนี่แหละ ยุงนัก ยุงตั๋วใหญ่ๆ ต้องจุดธูปจุดยา มาบ่ได้อะ ครบติ๊กๆ อะ เฮ้ย เดี๋ยวพูดไม่ชัด ชัดเลยนะ นี่ มืดหมดแล้ว โอ้ย ทุกคนเอ้ย มืดแล้ว ถ้าฝนเอี้ยนฝนยัดดีก็จะไปถ่ายคลิปหื้อผ่อ ช่วงนี้ก็หยุดไปก่อนเนาะ หยุดถ่ายคลิปไปก่อน เพราะว่าถ่ายได้ก็บ่ค่อยมีคนผ่อหรอก เขาเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองของเฮาอยู่ จะใดก็ขอหื้อมันหยุดมันยั้งกั๋นเนี่ย ตางปู๊นน่ะ ตางเอ็นดูจาวบ้านจาวจอง เขาเดือดร้อนหลายอย่าง คนชายแดน เพราะว่าเปิ้นว่าเอ็นดูเปิ้น เขาอพยพบ่อยู่เหมือน มันบ่มีความสุขเหมือนอยู่บ้านนะครับ อยู่ศูนย์พักพิง อยู่บ้านอยู่จองห้องหอนะครับ โอ้ สบาย ใค่หื้อมันยุติไวๆ ก็ขอคุณพระ อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายจงปกปักฮักษา ตึงทหาร ตึงจาวบ้าน แล้วก็ขอหื้อสงบด้วยเด้อ สาธุ คลิปนี้ก็ขอเต้าอี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ